เจเชิญดิเจถ้ามึงไม่เชิญเดี๋ยวนี้แล้วกูจะเล่นยังไง
เชิญไปแล้ว
เนี่ยมันมีขึ้นนะเจเชิญใหม่ดี
หนึ่งห้าหกหก
Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
กูไม่มี ตังค์เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะกูมีรหัสหนึ่งว่างอยู่ไม่ใช่เออกูมีรหัสว่างอยู่
แรงแหละ
กดเล่นบ้าง แรง ไดมอนด์
ได้อยู่ก็จบตอนนี้เอาให้มันเลย
เราเล่นเราเล่นกูไม่มีเลยสักรหัส
คุยทอก
กูให้เพื่อนหมดแล้ว
จะบอกให้
ไม่ตัวเลยดีอะเจ๊ ยอดไม่ได้โดน nerf เลย
เฮ้ยกูโอ้เปิดมา carry อย่างนี้
ก็ได้ดูดิก็ได้
กูจะจื้น
แต่มึงเจอนะเจมึงดู step ฟอร์เรนกูด้วย step ฟอร์เรนที่ผมในสุดในโรงเรียนด้วย
โอ๊ตเล่น mage ไปเลยเล่นตัวเมื่อกี้เออเล่นตัวนี้ไปก็ได้
เฮ้ยตรงนี้น่าสนว่ะ
โอ้โหแม่รวมตัวโหด
เออ
เฮ้ยไม่สิเจ
ยังไงนี่กูกะจะไปลงแรงต่อ
ไม่ไม่สิเจกูกูกะว่ากูจะนั่งอ่านหนังสือการ์ตูนต่อ พอเล่นอะไรจบนะ
กูต้องไปไหนอ่ะ
กูจะอ่านหนังสือการ์ตูนเขาเพิ่งมาส่งเองเนี่ยเขาเขากำลังมาส่งเนี่ย
กูกูจะต้องไปไหนอ่ะ
ก็ที่กูวางที่ที่กูวางสายเมื่อกี้นี้เพราะว่าเขาโทรมาจะเอาของมาส่ง
กูต้องไปไหนอ่ะเจ๊
มากูเนี่ยเลนล่างเนี่ย
ไอเจเล่นไอโอเล่นตัวอะไรวะโอ้ถ้าไอโอเล่นโลมก็น่า
เอา
นี่เนี่ย
จะใช้ได้เลย
โอ๊ยมึงมายืนแทงให้กูนะ
โอเค อ่ะยืนแทงอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
โอเค
เอาดิเอาไอ้เฮียเนี่ยไอ้ตัวนกเฮียเนี่ยจิ้งเหลนเนี่ย
กู double click ได้เปล่าคลิกขวาคลิกซ้ายแม่ง
แรงว่ะผมเป็นก็แรงใช้ได้แล้วเนี่ย
โอ้ยมึงกดมันไม่ได้พี่
โอ้โหดูกดมันแล้วน่ะพอเร็วกูนำมัน
ถ้ามันเวลสี่ปุ๊บอะมึงตายเลยเว้ยพี่
อ้าว กูก็ไม่ให้มันเร็วสิกูก็กดมันก่อน
ดี
ระดับระดับเดียวเจ๊
เจเอาอะไรเปล่ากูออกเพชรไปแล้วอ่ะ
เออออกออกไปเลย
จู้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 
เออเออเอาเอาต่อเอาต่อเอาต่อกลัวอะไรอะ
กลัวอะไรกูเนี่ยกลัวแล้วเนี่ยกูไปแล้ว
ไม่
เพื่อนเรามาแล้วเพื่อนเรามาแล้วเอาดิโอ้ป่ามึงทำอะไรมึงเนี่ย
อือหืออือหือ เฟิร์สมาด พี
เฮ้ยเฮ้ยเจ๊ทำไมอยู่ๆก็ว้ามาให้กูเข้าใจตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงจบแล้วพี่
มันเป็นตัวอะไรอะแก
ตัวใหม่ มันจะวาร์ปมาเลยเว้ย
เจเราจะบอกเราเราบอกอะไรบางอย่างไม่ได้อ่านรีวิวเลย
เกลียนที่หาย ในแรงอะแบนกันไม่ขาดสายอะตัวเนี้ยคือถ้ามี
รำคาญแมงวัน
ก็ว่า
ก็ไม่ได้เล่นในแรงอะ ช้าเออ
เฮ้ย
กลับไปรออะไร
ไอ้ก็ติดแล้วทุกคน ปล่อยมันรอดเลยเนี่ย
เออ ซีซั่นนี้เอาเคียวมาไม่คุ้มเลยนะเว้ย หกนาทีเคียวฝั่งเราเคียวจะหายไปด้วยอัตโนมัติเลยเว้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอ้ออ้อมึงอยู่ในป้อมกับกูไปมึงอย่าเพิ่งไปไหน เออ เออกูกลับแล้ว
เกมกลับมาละ
สวยโอ๊ต
ไอ้ไอ้ไอ้กูไปแล้วกูไปแล้ว
กลับแล้ว เดี๋ยวกลับมาแล้ว
พี่เร็วๆหน่อยพี่
เดี๋ยวกลับมาแล้ว
กูกำลังจะเกิดใหม่พี่
กูไปรับของมาแป๊บเดียวเลยแป๊บเดียว
เล่นเกมนี้แล้วมันตันจังเลย
เล่นกับปิ๊กอะ ได้จังเลย ว่ากูเล่นเหมือนแบบ
อ่าแทงผสมแทง
สวยแต่มึงรวบตัวแต่มึงรวบตัวอะไรไม่รวบ
<laughs> ตัวไหนอยู่ใกล้กูก็เอาตัวนั้นแหละ อืม โจมตีนโจมตีนโจมตีน โจมไอ้เหี้ยเอ้ย
ได้ได้ต่อได้ได้เออรวบไป
รวบไม่ได้แล้ว
กูกลัวตัวใหม่ที่หายเลย
เมื่อกี้ skill รวบบินไปนู่น
อุ้ย แค่ยังโหดเลยโดนัทกู ว้าว
อ้อหออ้อหอมาไม่ทัน อืมกูช่วยใครไม่ทันสวยสวยเลย
เราไปล่าง
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหโอ้โหโอ้โหกูไปแล้ว
เดี๋ยวเป็นคนคน
ใช่นั่นนะพี่
ไอ้เหี้ยกูผัก
โหน่ะไอ้เหี้ยน่ะ ในแรงอะพวกกูแบนทุกตาเลยดีเล็กอะ
สวัสดีขยะ
เกือบแตกแล้ว
ใช้เปล่าขยะ
กูจะรวมอะไร ดีละ
เนี่ยพี่กูสาช่วยมาขั้นสุดยอดเลยนะเอาแม่งไปนู่นแล้ว
มันอันตีดีแล้ว อยู่ในพวกปีนะโอ๊ตลองลองมาเก็บ
ไปเถอะปี